สวัสดีครับผม Coach J นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมีประชุมออนไลน์ก็เลย เป็นเรื่องที่อยากจะมาคุยก่อนที่จะประชุมนะครับ เรื่องเกี่ยวกับว่าทีมเซลล์เนี่ยใช้เวลากับลูกค้า ยังไงบ้างนะครับคือว่าบางทีถ้าเกิดว่าเซลล์เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาคุยกับลูกค้าแล้ว ลูกค้าสนใจใน Product เนี่ยเราจะจัดการยังไงบ้างนะครับคือจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมจะบอกเซลล์เสมอก็คือว่า เราจะต้อง เอาให้ชัดเจนครับว่าลูกค้าเขาสนใจสินค้าหรือบริการของเราจริงๆแค่ไหนนะครับมีโอกาสแค่ไหนก่อนถ้าเขาดูแล้วแค่อยากจะฟังอยากแค่สนใจเนี่ยเราก็อาจจะต้องส่งรายละเอียดส่งอะไรไปรีบสรุปให้ได้นะครับ คือเราต้องแยกให้ออกระหว่างคนที่เราจะเสียเวลาด้วยนะครับเพราะว่าเวลาของเซลล์นี่เป็นเวลาที่มีค่านะครับ เราจะต้องรีบดูให้ออกว่า ลูกค้าเขาสนใจ สินค้าและบริการของเราจริงจังแค่ไหนนะครับที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าใครเป็นคนตัดสินใจนะครับต้องคุยให้รู้เรื่องนะครับบางทีเราไปคุยกับคนหน้างานหน้างานเขาสนใจเขาอยากรู้อยากได้รายละเอียดแต่ว่าคนที่สนใจที่จะเป็นคนที่ตัดสินใจเนี่ยเป็นทางหัวหน้าเป็นทางอีกฝ่ายหนึ่งอีกหน่วยหนึ่งนะครับ รวมถึง budget เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผมผมก็จะคุยถึงเรื่องรายละเอียดเรื่อง budget งบประมาณที่มีในการที่เรา ที่จะทำโปรเจกต์นั้นๆหรือจะซื้อของนั้นๆนะครับอันนี้พูดถึง B2B นะครับ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการขายส่วนตัวก็เดี๋ยวจะไว้ทำอีกวิดีโอหนึ่งนะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นเรื่อง emotional คือจริงๆแล้วเรื่อง emotional นี่มีทั้งหมดเลยนะครับไม่เพียงเฉพาะกับ การขายให้กับ ผู้ใช้โดยตรงแต่ว่าสำหรับทาง B2B เองเราก็มีเรื่อง emotional เหมือนกันนะครับ เรื่อง emotional คือสมมุติว่าถ้ามีซัพพลายเออร์หลายๆเจ้าเนี่ยการที่เราทำให้ลูกค้าประทับใจเราได้นะครับเราทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจกับเราได้เนี่ย มันก็มีผลต่อการตัดสินใจของลูกค้านะครับบางทีอีกเจ้าหนึ่งเขาถูกกว่าแต่ว่าเขาก็ยังมาเลือกสินค้าและบริการจากเราเนื่องจากว่าเขามั่นใจ นะครับการที่เราจะทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เนี่ยก็เกิดจากตัวนักขายก่อนนะครับว่าเรามีความเชื่อมั่นใน สินค้าและบริการของเราแค่ไหนอันนี้อันดับแรกเลยเวลาคุยกับคุณจะคุยกับลูกค้าเนี่ยที่ผมพูดเสมอคือคุณต้องทำตัวให้เป็น professional ด้านนั้นให้ได้นะครับคุยกับเขา5วินาที7วินาที10วินาทีแรกเนี่ยคุณจะทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุณเป็น professional นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะต้องทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นในตัว product ที่ บริษัทคุณขายนะครับ คือถ้าลูกค้าเขาเห็นว่า product เนี่ยมันมีโอกาสที่จะช่วยเขาได้จริงๆนะครับช่วยแก้ pain point เขามันมีประโยชน์จริงๆเขาสนใจเขามั่นใจใน product ว่ามันช่วยแก้ปัญหาเขาได้จริงๆแล้วเนี่ย อันดับต่อไปอันดับที่2ก็คือ คุณจะต้องทำให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจในตัวของคุณเองนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่า แม้ลูกค้าเขาจะมั่นใจใน Product แต่ว่าทำไมเขาต้องซื้อจากคุณทำไมเขาต้องซื้อจากคนขายที่เป็นคุณนะครับ เพราะว่า บางอย่างสินค้าบางอย่างเนี่ยมันมีลักษณะที่เหมือนกัน แต่ว่าที่เขาซื้อเนี่ยหลาย ๆ ครั้ง คุณซื้อของเพราะว่าคุณชอบหรือว่าคุณเชื่อในตัวคนขายนักขายคนนั้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สองนะครับที่คุณจะต้องทำให้ลูกค้ามั่นใจให้ได้นะครับ และสิ่งสุดท้ายก็คือว่า เขาเชื่อมั่นในตัวคุณเขาเชื่อมั่นในสินค้าแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือเขาเชื่อมั่นในตัวบริการหลังการขายในบริษัทที่ขายสินค้าให้กับเขาหรือเปล่านะครับ ก็จะมี 3 สิ่งนี้ที่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เรื่องพวกนี้ก็คือเราหาศึกษาได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น basic พื้นฐานเลย ส่วนการที่จะทำให้เกิด emotional กับลูกค้ามันมีวิธีพูดวิธี การ gesture ต่างๆนะครับ มีเทคนิคในการที่เราจะคุยกับลูกค้า เราจะคุยยังไงให้ลูกค้าประทับใจให้ได้นะครับ เราจะคุยยังไงให้ลูกค้าเชื่อมั่นในสินค้าและบริการของเรา อันนี้มีผลมากเลยนะครับ คุณเทียบกับตัวคุณเองเวลาคุณคุยกับคนขายนะครับ เพราะว่าการที่คนขายเนี่ยเขาทำให้คุณเชื่อมั่นได้เนี่ยคุณก็จะตัดสินใจซื้อกับเขาได้ง่ายขึ้น ก็ในทางกลับกันก็เช่นกันนะครับ คุณทำให้ลูกค้ามั่นใจในตัวคุณในตัวสินค้าในตัว Product เนี่ยแล้วก็ตัวบริษัทได้ยังไงบ้างครับ ทั้งหมดนี้ก็เอามาจากอย่างนี้ก็คือ 3 ส่วนนี้คือเป็น straight line ของจอร์แดนเบลฟอร์ดนะครับ ก็คือใครลองไปติดตามดูได้นะครับ แต่ว่าพื้นฐานแล้วเนี่ยทุกคนพูดตรงกันก็คือมันเป็น emotional นะครับ เป็นด้านของอารมณ์นะครับ ไม่ว่าคุณจะขายเป็น B2C หรือว่า B2B คือ business to business หรือ business to customer โดยตรงนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งคุณคุยกับทีมของคุณคุณจะทำยังไงนะครับ leadership เป็นสิ่งที่สำคัญคุณจะทำไงให้ลูกทีมคุณมั่นใจ ในตัวคุณในตัว product ในตัวทุก ๆ อย่างใน คุณจะต้องมี leadership นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ฝึกฝนกันได้ ผมมั่นใจว่ามันฝึกฝนกันได้นะครับ การที่คุณฝึกฝนเรื่อยๆในทางที่ถูกนะคุณศึกษาก่อนนะครับ ว่าคุณควรจะทำยังไง เอาไปทดลองใช้ เรื่องง่ายๆ ทุก ๆ วันเนี่ยคุณคุยกับคนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว การปฏิสัมพันธ์กับคนเนี่ยคุณสามารถจะลองฝึกได้นะครับ คุณพูดคุยแบบนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างครับกับลูกค้าเองก็ตามเนี่ย คุณลองคุยดูแล้วคุณรับ feedback มา ง่ายๆ คุณชอบอะไร คุณไม่ชอบอะไร เวลาคุณคุยกับคนขายแล้วเนี่ย คุณก็เอาตรงนั้นแหละมาประยุกต์ใช้กับตัวคุณเองครับ คุณคุยกับคนขายประเภทไหน คุณคุยกับคนขายบางคนขายเนี่ยเราคุยด้วยแล้วเรารู้สึกดี เรารู้สึกมั่นใจ เรารู้สึกว่าเรามั่นใจที่ซื้อสินค้าเขาเราอยากจะซื้อกับเขาด้วย เราไม่อยากจะซื้อคนอื่นนะครับ ของพวกนี้อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นประกันชีวิต อย่างเช่นของต่างๆ ที่มันจะต้องใช้การปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนเยอะหน่อยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะต้องประชุมออนไลน์ต่อแล้วครับ ก็ใครมีคำถามอะไรยังไง ใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ เรื่องธุรกิจ เรื่องการที่คุณจะเริ่มต้นธุรกิจทำธุรกิจต่างๆเนี่ย ผมไม่อยากให้คุณจะต้องลองผิดลองถูก ผมเลยมาทำวิดีโอประเภทนี้นะครับ ที่อยากจะ แชร์ประสบการณ์ของผมนะครับ ก็ใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือ inbox มาก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปประชุมก่อน สวัสดีครับ